ล่าสุดนี้เนี่ยนะครับ จีนได้เสนอให้กับรัฐบาลไทยนะครับ จีนพร้อมที่จะเข้ามาติดตั้งนะครับ เขาเรียกว่าอาวุธป้องกันภัยทางอากาศให้กับทางการไทย เขมรนี่ควยสั่นเลย เขมรเต้นเลยบอกเฮ้ย นี่ผมขายชาติให้คุณไปแล้วทำไมคุณแม่งไม่ไม่มาติดตั้งให้ผมผมจะไปสู้กับเสียม จีนบอกไปเลอะเทอะ นะเลอะเทอะ เขาจะถามว่าเขมรมีไหมระบบติดตั้งป้องกันภัยทางอากาศมีครับแต่มันมีเฉพาะตรงท่าเรือเลียม เป็นท่าเรือที่กองทหารเรือจีนเขาตั้งกองกำลังตรงนั้นเอาไว้เขามีเฉพาะของเขา แต่เขาพร้อมสนับสนุนไทยเขาจะมาติดตั้งให้โดยไม่คิดมูลค่า ถ้าสมมุติว่าเรายอมรับตรงนี้ได้ ไม่มีเงื่อนไขใดๆ มึงรู้เปล่าว่าประเทศไทยแม่งน่ากลัวเลยนะครับ ต่อไปนี้เขมรยิงปืนใหญ่ยิงจรวดมาทหารไทยเป็นไง กินบอแซบปฏิเวมือเนี่ย อะไรมาเนี่ยมันพุ่งออกไปแล้วอะไรเนี่ยมันยิงฝาเราอะแค่ขี้ฟัน ไม่ต้องไปขนอาวงอาวุธมา ไอ้เครื่องยิงป้องกันไปทางอากาศแม่งตึมตำไปหมดมึงมาขี่ลูกเขาก็ปล่อยออกไปตามนั้นน่ะ อย่างที่อิสราเอลมีที่มันยิงต่อต้านจรวดนำวิถีมาน่ะ ใช่ไหมพี่นิลี่ นี่คือน้ำจิตน้ำใจที่เขาจะให้เรา เขาเปิดโอกาสยื่นมือหยิบยื่นโอกาสให้กับเราแล้ว อยู่ที่ว่าเราเนี่ย จะโง่หรือเปล่า จะหน่อมแนมหรือเปล่าหรือยังมีคนจ้องจะยังขายชาติขายแผ่นดินอยู่อีกหรือเปล่า ก็สุดแท้แต่ เรื่องนี้ ออสจะไม่ยุ่ง ดูนายกรัฐมนตรีของเราต่อไปว่าจะดำเนินการตามนี้ไหม ถ้าเอาเขาพร้อมจะลงทุนเลย แล้วถามว่าตอนนี้เนี่ยอเมริกาเนี่ยตอนนี้ผมทราบข่าวมา เตรียมที่จะสั่งพิมพ์ธนบัตรใหม่อีกแล้วจะพิมพ์แบงก์กันอีกแล้วเพราะวันนี้ดอลลาร์กราบขอบพระคุณพี่น้องที่โดเนทเต็มจำนวนมานะครับ เพราะวันนี้เนี่ย เงินดอลลาร์เนี่ยไปอยู่ในจีนอื้อซ่าเลยเฮียจีนเก็บอย่างเดียว แล้วเก็บเงินดอลลาร์นี่ว่าเสียวๆแล้วนะล่าสุด จีนแม่งทำสงครามทองคำกับอเมริกาซึ่งอเมริกาไม่มีเอ่ออเมริกามีทองคำสู้จีนไม่ได้ ถ้าเกิดจีนถือทองคำมากที่สุดในโลกเงินดอลลาร์ก็เหมือนกับขี้หมาเหมือนกับกระดาษเช็ดตูดเผลอๆดอลลาร์แม่งจะไปเป็นเงินเลียวเขมร คุณรู้ไหมครับ สองสามวันนี้เนี่ยผมไม่มั่นใจนะแต่ใครเล่นหุ้นคุณจะดูเลยว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยขึ้น เงินบาทแม่งเริ่มมีราคาเหี้ย เพราะฝรั่งแม่งเริ่มสนใจบาทไทยสัตว์ <laughs> เพราะเงินบาทไทยมันไม่ค่อยผันผวน มันไม่เหมือนเงินปอนด์สเตอร์ลิงไม่เหมือนเงินยูโร มันก็ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงแต่เงินไทยมันจะค่อนข้างอยู่คงที่ มันจะไม่มีความเคลื่อนไหวเป็นอะไรที่มันบ่งบอกถึงนัยยะอะไรพวกนี้ไม่มี แต่เงินต่างประเทศมันขึ้นลงตามเพราะมันไปอิงกับเงินดอลลาร์ไง จนวันนี้อเมริกาเตรียมจะพิมพ์ธนบัตรตัวเองมาใช้แล้วอะคุณคิดดูอะ ว่าอเมริกาตอนนี้ลำบากขนาดไหน ลำบากเพราะทำสงคราม นะครับลำบากตรงนี้แหละเพราะมีความโลภอยากจะได้เขา จีนพร้อมสนับสนุนไทยเนี่ย ก้าวไปสู่การเป็นผู้นำอาเซียน ถ้าวันนี้คุณอนุทินใจถึงจริงๆนะ แล้วกล้าที่จะตัดสินใจทุบโต๊ะ ผมต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะนายกรัฐมนตรีที่ผ่านมา มีคนเดียวที่แม่งกล้าทุบโต๊ะบอกกูจะเอาอย่างนี้และทุกคนแม่งคอยหมดเลย นั่นก็คือคุณทักษิณชินวัตร คือคุณทักษิณ อันนี้ผมนับถือเขาเลยว่าไอ้เหี้ย แม่งเก่งชิบหายเลยกูจะเอาอย่างเงี้ย เหมือนเพื่อนกูอะ เพื่อนกูเนี่ย เป็นผู้กำกับสมัยก่อนนะเป็นผู้กำกับสืบสวนสอบสวนอยู่ที่หนึ่งกันแล้วกัน นะครับและเขามีรุ่นพี่ โรงเรียนนายร้อยอ่ะ เขามีรุ่นพี่เป็นรองผู้กำกับ ไอ้รุ่นพี่คนนี้ก็ห่างกันประมาณสองปี นะครับเออเพื่อนผมอยู่ปีหนึ่งเขาอยู่ปีสาม เขาเรียกนักเรียนชั้นหนึ่งกับนักเรียนชั้นสามอ่ะ แต่ต่อมารุ่นพี่คนนี้ก็คงไม่ได้ก้าวหน้าไปไหนไกลก็เป็นรองผู้กำกับจนกระทั่งเพื่อนกูขึ้นมาเป็นผู้กำกับ เข้าประชุมกัน เรื่องการป้องกันเรื่องการป้องปรามอาชญากรรมและสถานบริการที่เปิดเกินเวลา รวมถึงคดีอาญาต่างๆที่จะต้องเข้าไปดำเนินการเคลียร์ของเก่า เพื่อนกูนั่งเป็นประธาน เรื่องนี้ถามว่ากูรู้ได้ไงก็เพื่อนกูเป็นคนเล่าให้ฟังเองอะ แม่งบ่อยหนุ่ยเฮียกูโมโหชิบหายเลยแม่งรุ่นพี่กูบอกทำไมอะ กูนั่งเป็นประธานในที่ประชุม กูเป็นผู้กำกับไอ้เฮีย เฮียกูแม่งเป็นรองผู้กำกับเย็ดแม่กูพูดอะไรแม่งเบรกกูพูดอะไรแม่งเบรก แล้วรุ่นน้องกูเฮียที่จบนรตมาเนี่ยอยู่ในห้องตั้งหลายคนไอสัตว์กูโดนเฮียเบรก แล้วมึงทำไงอ่ะกูตบโต๊ะแม่งเลย ตบเปี้ยงเลยบอก แล้วกูก็ยืนขึ้นกูบอกผมขอสั่งการผมขอสั่งราชการตามนี้ในฐานะที่ผมเป็นผู้กำกับ แล้วก็จบไม่คุยเลย โอ้โหเฮียเฮียแม่งอยู่ไม่ได้เย็ดแม่เฮียขอย้ายสัตว์ พออยู่ไปก็ไม่โตแล้วทะเลาะกับน้อง น้องแม่งเจริญกว่า นะครับเท่าที่ทราบอยู่ตอนนี้แกยังไม่ได้ขึ้นผู้กำกับนะแต่เพื่อนกูนี่ขึ้นไปเป็นรองผู้บัญชาการแล้วไอ้เฮีย เนี่ยมันเป็นแบบนี้ฉะนั้นผมต้องวัดใจคุณอนุทินนะ เพราะอะไรทำไมจีนถึงต้องพูดว่าไทยคือครอบครัวเดียวกับจีน เพราะประเทศไทยแม่งอยู่ในภูมิรัฐศาสตร์ที่ดีที่สุด ในแถบนี้ ไม่ได้อยู่บนความขัดแย้งของใครเลยไทยไม่เคยอยู่บนความขัดแย้งของพม่า ไม่เคยอยู่บนความขัดแย้งของลาวนับตั้งแต่สงครามเย็นจบไป แล้วก็สงครามที่เราไปรบกับเวียดนามเนี่ยหลังจากสงครามนั้นจบไปไทยเราไม่เคยอยู่บนความขัดแย้งของใครพม่าเขาก็ไปรบของเขาเขมรมันก็ทำเฮียตะระยำตำบอลก็ไปว่ากัน มึงจะฆ่าคนมึงจะฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มึงจะกด หัวประชาชนมึงไทยเราไม่เคยเข้าไปยุ่งทั้งๆที่เห็นอยู่ตลอดเวลา กับสปป.ลาวก็ไม่มีปัญหากับเวียดนามนี่ก็เที่ยวไร้เที่ยวคือ นะครับ ส่วนมาลงมาเลแล้วก็ไม่มีปัญหา จีนเขาถึงอยากจะได้ไทยเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าจีนได้วางโครงการรถไฟความเร็วสูงไว้หมดแล้ว วางผ่านเขมรกำลังจะสร้าง นะครับลาวนี่ทำเสร็จเบ็ดเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วเวียดนามก็เวียดนามรู้สึกว่ากำลังจะทำหรือยังไงเนี่ยแหละนะแต่ผมไม่ทราบรายละเอียดของเวียดนามเขา แต่ที่แน่ๆจีนเขามองเรื่องการค้าเขามองว่า ถ้าส่งผ่านประเทศไทยมันไปได้ทั่วโลก ถ้าส่งผ่านไทยไปได้ทั่วโลก ปัญหาของจีนก็คือช่องแคบมาลากา ไอ้ทางทะเลจีนใต้ไม่ใช่ปัญหา แต่มันสู้ช่องแคบมาลากาไม่ได้ เพราะทรัพยากรต่างๆส่วนใหญ่ก็จะมาผ่านช่องแคบมาลากาหมด แล้วถามว่าใครเป็นผู้มีสิทธิ์เป็นผู้มีอำนาจเป็นผู้กำกับอยู่ในนั้นขอบคุณพี่น้องที่โดเนทมานะครับ นะฮะขอบคุณมากนะ นั่นก็คืออินโดนีเซีย อินโดนีเซียเขาก็ฝักใฝ่อยู่กับทางอเมริกา แต่เขาก็ไม่ได้มีปัญหากับจีน คนที่ถืออำนาจต่อจากอินโดนีเซียมาก็คือสิงคโปร์พี่เดชสวัสดีนะครับก็คือสิงคโปร์ ถัดสุดท้ายก็คือมาเลเซีย เราก็มีส่วนแต่ว่าไม่มีอำนาจไม่มีบทบาทใดๆในช่องแคบมาลากา เพราะเรามีอยู่นิดเดียวหัวเลี้ยวหัวต่อกันโค้งๆตรงนั้นน่ะแล้วก็จบอยู่ตรงนั้นทำอะไรไม่ได้ ฉะนั้นจีนจึงมองว่า หลังจากที่สีจิ้นผิงเหยียบเขมรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปเหยียบมาเลเซียต่อเขาข้ามหัวเราไปตรงนั้นเนี่ย คือเขาไม่ได้คุยอะไรกับเราแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีการประสานทางทูต เรากับจีนไม่ได้มีปัญหากันแต่หลายคนบอกเขาไม่เอาไทยไม่เอาเขาเอาอยู่ครับแล้วเขาไม่ทิ้งเราด้วย แล้วชัดเจนที่สุดหลังจากนี้นะครับสีจิ้นผิงได้พูดต่อหน้าพระพักตร์ ของในหลวงเราว่าไทยจีนคือครอบครัวเดียวกัน ซึ่งต่างกับเขมรก็บอกเป็นแค่เพื่อน จริงไหมฮะ แล้วถามว่าทำไมจีนต้องมาเอาเราขนาดนี้ ก็เพื่อตัดปัญหาตรงช่องแคบมาละกาไง ประเทศไทยเนี่ยนะครับหนึ่ง ในน้ำมีปลาในนามีข้าว อากาศมีนกและ เอฟ สิบหก กิฟเพนเรามีพร้อมหมด สอง นะครับการจัดให้ไทยมีโลจิสติกเพื่อที่จะผ่านออกน่านน้ำต่างๆเนี่ยไปได้หลายประเทศ ถ้าเขาสามารถนะครับทำให้เรามีโลจิสติกที่ใหญ่โตมโหฬารได้ เขาก็จะสามารถที่จะนำสินค้าของเขาวิ่งผ่านประเทศเราตรงเข้ามาที่ประเทศไทยด้วยใช้ใช้รถไฟฟ้าความเร็วสูง และถ้าเรามีรถไฟฟ้าความเร็วสูงมันก็ยิ่งไปกันใหญ่เลยจากใช้เวลาประมาณ ห้าวันก็เหลือเวลาเพียงสองวันประหยัดไปสามวัน และถ้าเกิดสมมติว่าเรามีทางเรือที่เขาขุดคลองฟูนันเตโชจริงๆจีนนะหวังว่าจะไปโผล่ที่อ่าวไทย กะจะสร้างตรงนั้นให้มันง่ายขึ้นสะดวกขึ้น มีการขนส่งหลายช่องทางมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นบนอากาศไม่ว่าจะเป็นทางน้ำหรือทางบก จริงไหมครับ และที่สำคัญประเทศไทยไม่เคยไปทะเลาะกับใคร ประเทศไทยไม่เคยเนรคุณใครรวมถึงชัยภูมิของประเทศไทยที่แม่งอยู่ตรงอ่าวสำกังตรงนั้นน่ะ แม่งออกไปอินเดียออกไปนู่นออกไปนี่แม่งออกไปสารพัดออกได้หมดเลยไม่ต้องไปพึ่งช่องแคบมาละกา จีนเขาเลยเสนอมาว่าเขาพร้อมที่จะลงทุนให้ ลงทุนทำระบบโลจิสติกขนาดใหญ่ให้ แต่ไม่ได้เหมือนกับเขมรนะ ไอ้เขมรนี่คือกู้เงินเขาไปทำนะไอ้ท่าเรือเรียมอ่ะ ไอ้นั่นมันพร้อมขายชาติไง แต่เราเนี่ยมันอยู่ที่นายกอนุทินจะตัดสินใจเอายังไงว่าถ้าเกิดสมมุติว่ายอมให้จีนมาทำเนี่ย แล้วเขาทำแบบไม่มีเงื่อนไข นะครับเราถือหุ้นอยู่ห้าสิบเอ็ดจีนถืออยู่สี่สิบเก้าการบริหารจัดการเป็นของฝ่ายไทยแต่ผลประโยชน์ได้กำไรทั้งสองฝ่าย ตามสัดส่วนที่มีอยู่ แล้วนอกจากนั้นเขาจะมา มาวางระบบ เอ ไอ นะครับในการจัดการขนส่งในระบบโลจิสติกของเราไม่ว่าจะเป็นทางบกทางเรือและทางอากาศ จีนจะเอานวัตกรรม เอ ไอ ล่าสุดมาลงให้กับประเทศไทย ถ้าจีนแม่งกล้าทำขนาดนี้ทำไมรัฐบาลถึงไม่เชิญจีนมาลองสำรวจดูตั้งโรงงานเอาโรงงานจีนสีขาวไปดันโรงงานจีนสีเทาพวกทุนเทาทั้งหลายเอาออกไปจากจันทบุรีตราดระยอง ดันออกไปให้หมดไอ้โรงงานเถื่อนเนี่ย ไอ้ขายสินค้าเถื่อนเนี่ย ดันออกไปให้หมดและเอาทุนจีนขาวเนี่ยมาลงสร้างดาวเทียมประกอบรถยนต์ไฟฟ้า ถ้าประกอบรถยนต์ไฟฟ้าบ้านเราได้ขับพวงมาลัยขวาได้อะไรได้รถราคาก็จะถูกลงอีก ทางเลือกของคนใช้รถก็จะมีมากขึ้นคนไทยจะกลับจากต่างประเทศมาทำงานอยู่ในประเทศไทยมากขึ้นโดยที่เราไม่ต้องไปเอาเงินทอนจากต่างประเทศมาทำอยู่ในนี้ไทยทำไทยซื้อไทยใช้ไทยขาย เราจัดเก็บภาษีจีนและจีนก็มอบเทคโนโลยีการผลิตรถให้เรามอบเทคโนโลยีการผลิตดาวเทียมให้เรา แล้วใช้นะใช้วัสดุวัตถุดิบต่างๆในประเทศ จะต้องนะใช้ไม่ต่ำกว่าร้อยละหกสิบไม่ว่าจะเป็นวัสดุอุปกรณ์ต่างๆรวมถึงแรงงานของคนไทยจะต้องมีอยู่ในโรงงานไม่ต่ำกว่าร้อยละหกสิบ คนไทยจะมีงานทำไม่ต้องจากบ้านไกลไปไหนไม่ต้องไปนอนตายแอ่งแมงตอนที่มันรบกันนะตายไปสองสามคนเนี่ย ที่อิสราเอลอ่ะกับปาเลสไตน์กับกลุ่มฮามาสอ่ะ นั่นแหละให้คนไทยกลับมาบ้าน จีนเขาไม่ได้มีปัญหาเรื่องวันหยุดนักขัตฤกษ์ ถ้าอยากจะอยู่ต่อโรงงานอยากทำต่อก็จ่ายฉะนั้นพวกนี้ก็ต้องเขาก็ต้องยอมจ่าย ภาษีก็จัดเก็บกันอย่างเป็นธรรมให้จีนมาร่วมทุนกับเรา นะครับเราก็มีทุนของเราที่จะไปร่วมกับเขาการพัฒนาประเทศมันถึงจะเดินหน้าไปได้